สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้ยใครมา หนึ่งห้าสามเก้า
ลูกไอ้ปาน
โอ้
บักเลิฟ
สวัสดีค่ะป้าแตน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยลมอะไรหอบป้าแตนมาถึงนี่
ค่อยกำลังจะหลับแล้วตอนนี้ค่อยมาตีสองตีสามก็ยังไม่ได้นอนเลย
เออติ้งหาชาวบ้านหน่อย
นั่นละเดี๋ยว
ตอนตอนนั้น
เขาบอกให้บอกอยู่
เดี๋ยว
กลุ่มนั้นมีกี่คน จะมี
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้
กะกะดูกลุ่มนั้นมีกี่คน
วันนี้
บอกให้อันเขา
ก็จะได้แบ่งไว้เลยก็ได้เอาแบ่งไว้ก่อนกล่องนึงก็ได้เนาะ
ไปอยู่
แบ่งไว้ก่อนกล่องนึงเนาะ
สาวปาน
ไม่ได้ติ้งหาชาวบ้านในชาวบ้านกองมา
แป๊บนึง
เนาะ
แป๊บนึง
รอก่อนนะเด็กๆรอได้ไหม
เพราะว่าเขาก็อันนั้น ก็ไม่เป็นไรป้าก็
ลายกันนะก็หมูทาง
อันนี้ไปก่อนก็ได้
เอาตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขานึง
อ้าว กล่องนึงกล่องละสามคนเนาะ
แล้วแต่ป้าค่ะ
ใช่ใช่กล่องละสามคน
อืม
ใครใครจะไปกินด้วยกันจับกลุ่มกันเลย
อาจับกลุ่มสามคน
อ่าสามคนสาม
อ่ะสามคน
เอา
อาชีต้องรอพี่เบน
คน
เอา
อ่า
เอาพี่เบนซ์ล่ะบีเอ็มอ่ะ
อาชิ พี่เบนซ์
ที่เราเบนเอาใคร
อ่า
บีเอ็มแหละ
อาชีพี่เบนบีเอ็ม
ใครมาก่อนได้ก่อน แล้วก็น้ำกับน้ำกันให้
โอเค
เอ้ยป่านคือมีฮับสายคอย
น้ำกระติกหนึ่งด้วยแล้วไปแบ่งกันเอง
ป้อนข้าวเด็กอยู่เปล่า
นี่แต่ละกระติกมีน้ำหมด แต่เมื่อมันเฮียอยู่หกตัวหนึ่งบ่มันเฮียอยู่บ่
สาม เฮมีหลาย
โอ
เฮียไม่ห้ลาย
นะสีเขียวของชีนะคุณนะ
อ่ามา อันนี้กลุ่มหนึ่ง
อ๋อ
ของเราสีแดง
มีกระติกน้ำอันหนึ่ง
อากลุ่มหนึ่ง
เตี๋ยไปบอกยิงฉุบเอาหน้ากระติกน้ำแต่มันมีน้ำให้หรอกอ่ะ อ่ะใครมาสามคนแรกก่อนชี้อย่าเพิ่งชี้ยังไม่มีกลุ่ม
อ่ะ
ชี้มาชี้มายืนรอตรงนี้
ที่ยังไม่มีคู่
ชี้รอแป๊บหนึ่งค่ะโอ
อ่า
้
ใช่
ไปแบ่งกันนะ
กินน้ำด้วยกันเลยป้าแบ่งกัน
กินด้วยกันนะคะ
ไอ้ป่านก็มีฮับสาย
อันนี้ของใครวะเนี่ย
ของเราสีแดงนะ ของเราสีแดงนะ
ไม่เกี่ยวกับเราสีแดงอันนู้นไม่หลอดไม่หลอดหลอดหลอด หลอดพอไหมสอง
เด็กๆยิ้มแป้นเลยนะคะวันนี้
เอากินด้วยกันอ่ะกลุ่มที่สองมา สีฟ้า
มาแล้วลูก
ใครมาสาม อันนี้น้ำก็ไปแบ่งกันนะคะทุกคน
เอาละไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหลอดหลอด
น้ำก็กินด้วยกันนะคะ ของฝาก
ระวังรถนะ
นี่จะมีอยู่สองกล่อง
นั่นน่ะ
เอ่อก็
ชี้ชี้ชี้มีใครบ้างชี้มีเบนซ์
มีเบนซ์บีเอ็ม
มีมีเบนซ์นี่เนี่ยนี่ไงเอาอิงได้แล้วใช่ไหม
ไปเอาแล้วแม่
ได้
แล้ว
เออ
แล้วเหรอ
เบนซ์
ไปเป็นนางแบงเดี๋ยวอยู่พุ่นก็ได้นะ
ไปนั่งแดงเดียวตารางก๋วยเตี๋ยวนะ
อ่ะไปนั่ง ไปนั่งแม่เดี๋ยว
ไป
ไปเร็ว
เลยแล้ว
นั่งแบ่งกินกันตรงนู้นก็ได้ลูกถ้าใครจะมากินก็แบ่งเอาไปกินที่บ้านก็ได้
ชี้กับเบนซ์ ชี้เบนซ์
บีเอ็ม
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 เคสาม
อีกกล้องนึงกับสาวปานแล้วก็
อ่าสาวปาน
สปานแล้วก็
แล้วก็ มังกรแล้วก็เลิฟ
มังกรแล้วก็เลิฟ
เอาหน่อยเอาหน่อยงั้นเด็กน้อยเหยหน่อยเท่าแล้วเหยอ่ะ
เออ อ๋อ ของเราสีแดง
ฮะ
ของเราสีแดงเราขอได้เพื่อสีแดง
เอาไม่ได้เด็กน้อยตัวนี้
โอ้เด็กหญิงอ้อเด็กหญิงอ้อนะคะ
เด็กหญิงอ้อก็อยากกินนะอยู่อยู่ไลฟ์คนเดียวนะ
เด็กหญิงอ้อขอจองสีแดง
เอาชี้
สีเขียวสีเขียว
ชี้ครับ
ชี้สีเขียวเหรอ
อืม
โอ้เขาจองสี
โอ้ชี้
เอ้าหงหงหง
นั่น โอ้
จะเอาสีแดง
ของยาอ้อของ
ไม่ใช่ของแอนนะ
อันนี้น่ะมี
ยาอ้อ
ของแอนสีเขียว
มีชี้มีเบนซ์แล้วก็มีไอ้ไอ้นะ
น้องบีเอ็ม
บีเอ็มสามคนชี้มา
อ่า
แบ่งกัน
รับ แบ่งกันโอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับสิลูกครับนี่แบ่งกัน
อืม
แล้วก็จะมี
มาเดี๋ยวแอนถือให้ โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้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 
เอาไม่เอากระติกเหรอกระติก มีใครอีกลูกกลุ่มลูกสาวปาน
ไม่เอาเหรอกติกไม่เอา
แล้วก็ ร้านพายุ
แมน
น้ำ
อืม
แอดมินมันเอาอะไรกระติกกระเติกกัน นี่แบ่งไปให้แล้วนะพ่อเดี๋ยวเราจะ
อ่ะถือ
ค่ะ
กลับค่ำมันจะค่ำ
เอาเอาแล้วแล้ว
อ๋อ
เอาแล้วเหอะ
ฮะ
มาแล้วตีรถกลับเลยเหรอ
เด้อ
อันนั้นเนี่ยค่ะลูก
โอ้
ฮะโดนัท
ลูกแม่นอยู่อยู่บ่
เอ้ยอย่าเปิดอย่าเปิด
นั่นล่ะ
อืม
กินมันเหลือกล้องนึง
มันไม่อยู่
แล้วหนึ่งกล่องเนี่ยแอดมินบอก
แม่ไอ้อยู่ร้านนี่แหละ
นี่มันต้องกินนะมา
เบน
อายุเลยไม่ได้มาเมื่ออื่นอยู่
กินอยู่บ่
เบน
มารับโดนัทเร็ว
โอ้
อันนี้แล้วกล่องนึงนี่น่ะ
น้องนี่เนาะ ถ่ายก็ไม่หับ
กล่องนี้ก็ อ้าว
กระติกคนเหลือสาร
ติ๊กน้ำเขาแถมมา
กระติกอันเขาแถมนั่นเดชีถืออ้าเออเอาวะ
เอาไข่เอาลงมาไข่เอาไข่ลงเด้อไข่นะไข่แอนเหรอ
โอ้ยพอดีเลย
มันเหลืออยู่อันนี้กับอันนี้นี่แหละ
เบนกับบีเอ็มคนละสองชิ้น แล้วก็อาชิสองชิ้น
ไปชี้ ชี้จะเอาสีไหน
ชิชอบ
ตอนนี้ก็จะหลับกำลังที่หลับแล้ว
นี้หลับ
อ๋อ ไม่ไม่งั้นก็เบนกับเพดำแล้วก็อาชีก็ได้
อืม
ใครนะอ่าโอเค
อืมเพราะว่าเพดำ
แมน
เออ
ก็มาอยู่ประจำที่บ้านแอน
เบน
เออ
อ่า
เบนอยู่โอ
แมนกิน
อ่าอ่า
เค
แบ่งเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวกินก็ได้
อ่าโอเคโอเค
เออแบ่งเพดำด้วยค่ะ
กิน
สองชิ้นก็สองชิ้น
อ่า ชิ้นสองชิ้นแล้วก็พี่เบนสองชิ้น
หลอด หลอดเบิดระบอก
เอ้ย
อ๋อหลอด
ไม่ไหนว่าหลอดของพี่เบนซ์ไง
ถ้าแจกเขาหมดคนละสองอันแล้วมันก็มีอะไรได้หลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะฉีกแล้วก็แบ่งกับพี่เบนซ์
นี่นะคะ
ไปหาเอาเองหลอดน่ะหมดแล้วไปแบ่งเขาก็ได้ ให้หลอดลงด้วย
ไปเอาหลอดที่บ้าน
ไปเอาหลอดที่บ้านไปเอาหลอดที่บ้าน
โอเค
ถือดีๆเดี๋ยวมันหกนะนะ
ตอนนี้ก็
นี่มาดูเด็กๆนะคะ กินแบบ
น้องอายุไม่อยู่แม่กิน
กินแบบน้ำ
คือเอากินกันเนี่ย
กิน
ก็แบ่งกันไงลูก คนละสองชิ้น คนละสองชิ้น ใครจะเอาอะไรอะไรก็เอา แล้วก็ โอเค
กินนะ
อืม ถ้าใครไม่กินก็เอาไปกินที่บ้านก็ได้ ก็ขอถุงยะแต่ โอ้โห อร่อยไหมจ๊ะน้องปาล์ม อร่อย โอ้ นี่น้องน้ำเพชร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องปลาย โอ้ นี่นะคะ น้อง โอ้ น้องอะไรนะ ยายไหม
สาย
อันนี้น้องนาเดีย ค่ะ น้องอิง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อร่อยไหมคะ เฮ้ย อ่ะขอบคุณป้าแตนกันหรือยังเนี่ย
ขอบคุณค่ะวันนี้
ขอบคุณค่ะแม่แม่แต่งอยู่ไง
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณป้าแตนแล้ว โอ้ เด็กชายดำมาแล้วค่ะ
แม่อวยพรก่อน
อ่ะอวยพรก็อวยพรอ่ะ
ขอให้ป้าแตนร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ สี่ทิศสามทางเดินไปทางไหนขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้องค์ปู่บริจิตรคุ้มครองคุ้มครองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเค
บางโต๊ะสกปรก
นะคะ ร้านยายอุ่น
อันนี้มันเหี่ย
โอเค กินยากันอย่าง
ก็หมายถึงโต๊ะมันสกปรกก็อาจ
อร่อยอร่อย โอ้ยายไหมได้ไส้อะไรลูก สตรอเบอรี่ป่ะคะ โอ้
หยิบยังน้
<laughs> ไปไหนกันมาเนี่ย
ก็ว่าจะไปซื้อน้ำให้ผู้ใหญ่แต่ว่าไม่ได้ไป
อ๋อ เดี๋ยววันใหม่เข้าไปลูกมันค่ำแล้ว อืม
เดี๋ยวไปดูของก่อน
อ๋อ ไปไปรูดของเลย นี่นะคะ ก็ความรักความห่วงใยนะคะ อ้าว ทำไมมืดตื้อ ของคุณนายแปลงผักนะคะ ก็คิดถึงเด็กๆนะคะ ก็แบ่งปันรอยยิ้มนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ มอบให้เด็กๆทุกคนนะคะ ก็
เย้หนูได้อันนึงหนูได้หนึ่งคะแนน
เมื่อไร มา
ชุบ ชุบ
หนูได้หนึ่งคะแนน
เอาใหม่
เอาไม่ได้ บอกว่าสามรอบ
เอาใหม่
ไม่ได้สามรอบ
ยิงยังไม่ได้เป้า
เอ้ยยิงเลี้ยงยิงก่อน
เลยไม่แป่ง
เอาไหมคือ
พายแป้งพายแป้ง
ใครแปลง
ใครออกได้
จะสามครั้ง จะออก
ยิงได้
อิงท้อง สามรอบ
อัพ
เอาสามรอบอีกรอบหนึ่ง
คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
มีเอาเพื่อได้สามก่อนคนไหนก็ชนะ
อีกอันหนึ่ง อะไรยิงได้
เหลืออีกรอบนึง
เอาเลย
เอามาปั่นกินแม่เอง
ลองอีกรอบนึง
ไม่แล้วพอชามเลยเนี่ยเอาอีอยู่บอกว่าเขาไม่
ยัง
เออ
ได้จะเธอแล้ว
ยังไม่ได้ ใครได้สามก่อนคนนั้นชนะ
ชนะแล้วมันยังไม่เคยชนะจะเธอก็ไม่ได้กินจะเธอแล้ว
ไปเลย
ห่วย
ยิงได้สามแล้วได้แล้วยิง
ถ้าว่าอาจจะเข้าเอารอบเดียวแล้วค่ะ
อ่ะกินให้หมดก่อนแล้วค่อยนั่น
กินน้ำก่อน
อืม
ไอ้ตามมันอิงมันช้าอยู่สามรอบ
อ่ะ
หนึ่ง สอง
ห่วย
สาม
โอ้
หายแปลงกินขาด
เอาไว้มันได้กระติก
ไม่ได้มากับดวง
กินขาด ไม่ได้มากับดวง แล้วก็ดูดน้ำกินด้วยกันนะลูกกินหมดแล้วก็นั่น
เบียร์เออเออป่าไปก็ได้เด้อ
โอเคนะคะ
เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ก็น้ำไม่รู้น้ำโค้กหรือเปล่า
ไม่ใช่น่ะน้ำส้ม
อ๋อน้ำส้ม
แยกนะ
โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ นะคะ ป้าแตนแบ่งปัน
มันเป็นน้ำส้มคั้น จากเขาคั้นเสร็จ นะคะเอาไปขาย
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ